เก็บเห็ดขอนสนพี่น้องเก็บเห็ดขอนสนจ้า ปาดเอาก็ได้เนาะพี่น้อง เห็ดขอนสนจ้ะพี่น้องทายให้เบิ่งซะก่อนจ้ะงามงามพี่น้อง ข่อยมาสายโพด <laughs> มาพ้อตอนเพิ่นจากบานแน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังพี่น้องกำลังพอดีละซ้ำนี่ ก็ยังบ่บานปานใดกำลังพอกิน เก็บนะพี่น้องเก็บ ปาดเอาเลยเนาะพี่น้องจ้ะ โอ้ย อืม ก่อเดียวกับบ่หวีบ่ไหวแล้วเนี่ยเอาเมียบ่ไหวแล้วพี่น้องจ้านี่ อืม เห็ดขอนสนเพิ่นกำลังออกพี่น้องแต่ว่าข่อยบ่มีเวลาเข้ามาทางนี้เนาะ ก็เราไปแต่ทางพุ่นเวลาว่างเนาะ อืม งามคักพี่น้องจ้า <laughs> อืม กำลังพอดีพอดีพี่น้องเป็นหนึ่งเด้อพี่น้องจะมันแซ่บคัก เป็นหนึ่ง ขาเพิ่นจะออกเหนียวๆก็จังเห็ดอัน ก็จังกินเห็ดปวกบ้านเฮาแหละพี่น้องจ้า อืม ก่อเดียวกับบ่ไหวแล้วมึง อืม อลังการ ก่อนี้ด้วยพี่น้องแล้วเบิ่งก่อนี่ โอ้ย ก่อนี้กำลังเป็นตุปุติปิ ดอกใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ อืม อืม ดอกสมบูรณ์คักสมบูรณ์แน่อืม อืม ตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้นเพิ่งจะได้เก็บอันหลายๆจังซี่ล่ะน่ะลงคลิปก่อนเห็นสองสามดอกอันนี้บัดนี้ เพิ่นเอาออกหลายแล้วบัดนี้พี่น้อง โอ้ยแกง หนึ่ง หนึ่ง แก้วบักนาวสมๆพี่น้องจ้าโอ้พุ่นนะเพิ่นกำลังขึ้นหลายโพดพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ เพิ่นก็แม่น อืม มื้อนี้เก็บมามาเก็บเอาแต่เห็ดขอนสนล่ะมื้อนี้พี่น้อง โอ้ ข้อยบ่อยากเอาเป็นเงา <laughs> ตัดเอาจั่งซี้นะ เสียเพิ่นไว้นี่เนาะ บ่อนซ้อนนำบ่พี่น้องจ้ะ เสียงเขาเจ้าก่อสร้างอยู่ใกล้ บ่ได้ไกลบ้านเด้พี่น้องนี่นะ เก็บเอาแต่ดอก ตุ่มๆเพิ่น เพิ่นหัวแต่สิเริ่มออกเนาะโอ้ย หัก อืม พี่น้องแต่อ่อนซ้อนนำบ่ อืม อืม อันนี้เพิ่น ปล่อยไปให้แมงกินซะ อลังการ อันปีกายก็มาเก็บแถวนี้แหละพี่น้อง ข้อยคิดว่ามันบ่ทันได้ออกที่แรกข้อยก็เลยบ่ได้มา เวลาข้อยว่างๆเลิกจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานข้อยก็ไปทางอื่นทางนี้บ่ค่อยได้เข้ามานะ หาแต่สิได้เก็บเห็ดขอนสน หลายๆ แล้วพี่น้องพุ่นน่ะอันนี้ ตุ่มๆอยู่นี่พี่น้องนี่ เอาไว้เพิ่นบานซะเนาะอืม ไว้เพิ่นบาน อืม อุ้ยอ่อนซ้อนอุ้ย หัวขาดจ้อย ต้นเดียว ออกโค่นขี้ดินพี่น้องจ้า พี่น้องก่อนจะไปแช่ตู้ เต็มพอดีละ ก็ยันเขาได้ไปซื้อตู้อยู่แข็งอีกอยู่ ตะอ่อนซ้อนดอกใหญ่ใหญ่พี่น้องจ้า ไปแช่แข็งไว้อุ๊บ ผมบ่คิดบ่ฝันว่าเพิ่นสิออกเนาะ ก็ถึงอันหนานี่แหละเพิ่นเริ่มออก เรียกแต่ดอกงามๆ คักออกเด้อพี่น้อง มันก่อนี่พี่น้องจ๋า ก่อนี่ไหม <laughs> หมุนขี้ดินขึ้นมา โอ้ อืม สวยงามบ่จะคำสีเว้าพี่น้องอลังการขนาดเลย อืม เก็บอย่างเดียวโอ้ยขาดจ่อย อืม เบิ่งก่อนี่พี่น้องเบิ่งก่อนี่ดูนะ อืมก่อนี้คือสิบ่เอาดอกพี่น้องอืมเพิ่นบานคักแล้วนี่ ก่อนี้เพิ่นบานคักแล้ว อ่อนหานที่บ่บาน นะได้หลายเติบพี่น้องได้หลายเติบพุ่นนะ ได้หลายเติบพุ่นนะ ได้หลายเติบ เก็บใส่ถุงกันเด้อพี่น้อง